มาอยู่ต่อครับแล้วนี่คือรายการไอ้ยะหน้าเมาครับคุณผู้ชมครับแหมพูดถึงเนี่ยนะฮะบ้านเราครับในหนังเรื่องของแอคชั่นว้า สร้างก็อยู่ใส ต้องบอกว่าดังไปถึงฮอลลีวูดด้วยคุณผู้ชมครับและแน่นอนฮะไม่ใช่เฉพาะจ่าพนมครับที่มีความเก่งกาจในเรื่องของไม่ต้องใช้สลินไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ต้องใช้ตัวแสดง แม่งไม่ต้องเล่นกันแล้ว <laughs> คุณผู้ชมจะบ้าเหรอคุณผู้ชมผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะเรื่องของความสามารถพิเศษแบบนี้ครับคนไทยของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกครับถ้าไม่เชื่อเหรอฮะ <laughs> ไม่เชื่อไปดูคลิปคลิปนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมครับว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีการลอยตัวผาดโผนนะฮะลักษณะเหมือนเป็นการถ่ายทำหนังหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้มันเรื่องจริงดูก่อนแล้วมาคุยกัน คุณผู้ชมครับเห็นแบบนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นการถ่ายทำภาพยนตร์แต่อย่างใดครับแต่นั่นมันคือเหตุการณ์จริงๆครับหลังจากที่มีรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะออกมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางถนนใหญ่ครับและเนื่องด้วยฮะมอเตอร์ไซค์คันนั้นแหละคุณผู้ชมครับมาด้วยความเร็วสูงทีเดียวครับเรียกว่าซิ่งมาเลยนะฮะแล้วก็ไปชนกระแทกเอาเข้าจังๆแต่ด้วยสมรรถนะทางเพศแล้ว <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลยสมรรถภาพเขาเรียกว่าสมรรถภาพเออสมรรถภาพนะทางร่างกายของพี่เขาได้สุดยอดมากครับเรียกว่าตีลังกานะฮะจากหลังรถไปหน้ารถนะฮะยังดีไม่โดนรถเหยียบนะฮะแต่พี่เขาก็รู้สึกว่าจะกระเพกกระเพกนิดหน่อยนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะไม่ต้องใช้สลิงไม่ต้องใช้ stand-in ไม่ต้องใช้ตัวช่วยเด็ดขาดครับแต่เรื่องแบบนี้ก็มักจะไม่โชคดีแบบนี้ตลอดไปครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะมารู้จักครับกับคลิปแบบนี้นะฮะมีภาษาจีนอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ฮะเราบอกไปแล้วครับว่ามอเตอร์ไซคันนี้ครับขับมาด้วยความเร็วมาแบบซิ่งมากครับเร็วหรือว่าซิ่งนี่นะเรียกว่าควายครับควายเหินควายนะฮะควาย ควายนะฮะ เค ยู เอ ควายนะครับแต่ว่าเร็วมากเร็วซิ่ง ซิ่งมากคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งนะฮะทำให้นี่รถเนี่ยนะฮะมันมีการชนกันกระแทกกันแล้วพี่แกก็ลอยมาแต่จังหวะแกลอยนี่เหมือนแกตีลังกาไปด้วยครับเพราะว่าตีลังกาเนี่ยภาษาจีนเรียกว่า ฟานจิงโต ฟัน ซิง ต่อนั่นเองคุณผู้ชมครับแบบนี้นะฮะที่แปลว่าตีลังกา ตีลังกา และอีกหนึ่งคำครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันน่าเหลือเชื่อมากครับโอ้โหขับมาเร็วซะขนาดนั้นครับเหตุการณ์แบบนี้ปกติเวลาชนแบบนี้ปุ๊บน่าจะตายคาที่นะฮะแต่พี่แกนี่เรียกอัศจรรย์แล้วก็น่าเหลือเชื่อมากครับเขาว่าเหลือเชื่อนะเขาบอกว่าหนานอีเซียงซินครับคำว่าเซียงซินคือว่าเชื่อหนานก็คือมันยากมากมันยากที่จะเชื่อหรือว่ายากมากครับที่จะหลงเชื่อแบบนั้นนะฮะหนาน นะฮะแล้วก็ตามด้วยอี เซียง สิ้น ที่บอกว่าโหมันน่าเหลือเชื่อมากมันน่าเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ นี่มันสุดยอดแห่งความไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ครับผมและคุณเองนะฮะขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับคุณและไม่แน่ฮะถ้าคุณนั้นไม่มีความพร้อมแบบนี้คุณอาจจะไม่รอดก็ได้ครับผม มาถึงคลิปปิดท้ายของเบรกนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับผมแม่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะแถวแถวทางด้านของเมืองเคปทาวน์คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห เสี่ยงตายรอดตายมาได้แบบหวุดหวิดมากทีเดียวครับเมื่อมัคคุเทศก์คนหนึ่งครับซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นนักประดาน้ำเหมือนกันครับกำลังลงไปถ่ายทำนะฮะคล้ายๆกับสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของเจ้าปลาทูน่าปลาฉลามปลาวาฬที่ใต้ท้องทะเลนั่นเองคุณผู้ชมครับแต่จังหวะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาที่เขากำลังจะถ่ายอยู่เนี่ยนะครับเผอิญเผอิญครับมีเจ้าปลาวาฬบรูด้าสนะครับซึ่งตัวใหญ่มากน้ำหนักเนี่ยนะเกือบสี่สิบตันทีเดียวว่าง่ายๆคุณผู้ชมครับอ้าปากมาทีนี่โอ้โห ใหญ่กว่าตัวเรานี่โอ้โหหลายสิบเท่ามากคุณผู้ชมฮะมันสามารถกลืนเราลงไปได้ทั้งตัวทีเดียวครับแต่ว่าครั้งนี้นะฮะเขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับหลังจากที่เจ้าปลาวาฬตัวนี้นะฮะเกือบจะงับเขาทั้งเป็นครับแต่เหตุผลอะไรครับที่ทำให้เขารอดมาได้ลองไปชมคลิปนี้ดูครับ
Emerging from the depths at a frightening speed, a huge whale comes within feet of swallowing this cameraman. Tour operator Rainer Schimpf had been documenting the sardine run off the coast of Port Elizabeth in South Africa. Sharks, dolphins and birds all gather to feed in the area as the tiny fish migrate up the country's east coast. Without warning, a Bryde's whale emerged beneath Rainer, its mouth gaping wide open. Luckily, the giant mammal swerved at the last moment to avoid swallowing him, but he was still sent reeling as it breached. As the whale resumed its feast, Rainer made a hasty retreat, but not before an inquisitive shark gave him one last fright.
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับคือความโชคดีนะฮะของมัคคุเทศก์คนนี้ครับผมบอกแล้วฮะว่าเจ้าปลาวาฬตัวเนี้ยมันห่างมาจากเจ้ามัคคุเทศก์เพียงแค่ไม่กี่ฟุตเท่านั้นเองครับสรุปสุดท้ายฮะเรื่องแบบนี้นะฮะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหลายๆคนบอกนะครับว่าว้าวมันโชคดีมากแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณจะทำตัวไม่ถูกทีเดียวครับและทางด้านของมัคคุเทศก์คนนี้เขาบอกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเขาเห็นเจ้าปลาวาฬตัวนี้แล้วล่ะครับเขาพยายามที่จะว่ายให้มันออกไปให้มันห่างไปแต่สุดท้ายครับ <laughs> มันไม่ทันแต่เขาบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วดูเหมือนว่าเจ้าปลาวาฬตัวนี้ครับเขากำลังที่จะงับเจ้าฝูงปลาตัวเล็กๆใช่ไหมฮะแต่บังเอิญบังเอิญครับเขาคงจะเห็นเจ้ามัคคุเทศก์คนนี้แหละครับก็เลยมีการหลบไปนิดหน่อยครับสรุปสุดท้ายครับเรื่องนี้เขาก็ปลอดภัยทีเดียวคุณผู้ชมครับเอาละฮะเราจะมาดูนะครับว่าคำศัพท์ภาษาจีนครับที่เกิดขึ้นในคลิปคลิปนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้ฮะเจ้าปลาวาฬตัวใหญ่ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของเจ้าบูดาสเนี่ยนะฮะมันก็กำลังจะงับคนคนนี้แหละครับคำว่าปลาวาฬเนี่ยเขาเรียกว่าจิงหยูจิงหยูครับผมเขียนแบบนี้นะพินยินครับจิงหยู แปลว่าปลาวาฬ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยมันใหญ่มากครับหนักกว่าสี่สิบกิโลกรัมด้วยกันครับหรือว่าโอ้ไม่ใช่สี่สิบกิโลกรัมคุณผู้ชมสี่สิบตันตันกับกิโลกรัมมันห่างกันเยอะมากคุณผู้ชมฮะและจากที่บอกไปครับว่ามันหวุดหวิดนิดเดียวห่างไปเพียงแค่ไม่กี่ฟุตเท่านั้นครับคำว่าหวุดหวิดนะฮะภาษาจีนเรียกว่าจีฮูจีฮูแหมจีฮูเขียนง่ายมากครับออกเสียงง่ายมากจีฮูแปลว่าหวุดหวิด หวุดหวิด นี่แหละฮะมัน คือช่วยชีวิตนิดเดียวเองคุณผู้ชมครับและถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆฮะคำว่าโชคดีแปลว่าเหายุ่นเหายุ่น เหา ยุ่น แปลว่าโชคดีจริงๆโชคดีมากๆโชคดี นี่แหละครับโชคดีนะฮะที่เขายังสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะลงไปนอนอยู่ในพุงของปลาวาฬกันแล้วคุณผู้ชมครับเอาละฮะเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ไว้สักครู่เดียวครับเพราะว่าเบรกหน้าของเรานะฮะยังเหลืออีกสองเบรกด้วยกันครับและรับประกันว่าคลิปที่เราหยิบให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะ คุณจะอึ้งทึ่งและก็เสียวแน่นอนครับพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ